น้ำตู้นะครับท่านนายก
อืม เช็ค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 อืม สวัสดีครับ ดาโตสรี อิสมาอิล ซาบรี ยาคบ ท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ในนามของรัฐบาลไทยรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีการต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ในการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อแนะนำตัวในโอกาสเข้ารับตำแหน่ง ตามธรรมเนียมปฏิบัติของผู้นำอาเซียน โดยท่านถือว่าเป็นผู้นำรัฐบาลต่างประเทศคนแรกที่มาเยือนไทย หลังจากการเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างเราทั้งสองประเทศ ในฐานะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันมายาวนาน อีกทั้งการเดินทางมาเยือนของท่านก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ที่ทั้งสองประเทศจะได้ร่วมมือกันฟื้นฟูเศรษฐกิจ ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า และเพื่อจะเดินหน้าไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนร่วมกัน ผมชื่นชมและประทับใจในความเป็นผู้นำและความมุ่งมั่นของท่านนายกรัฐมนตรี ในการที่จะขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า ท่ามกลางความท้าทายทั้งจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และสถานการณ์ในภูมิภาค ท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และคำนึงถึงประชาชนในชาติอย่างแท้จริง โดยเฉพาะแนวคิด Keluarga มาเลเซีย หรือ มาเลเซีย Family ที่ขับเคลื่อนประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง โดยก้าวข้ามความแตกต่างทางเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม และส่งเสริมความเป็นเอกภาพและสามัคคี ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ผมขอยืนยันความตั้งใจที่จะร่วมแรงร่วมใจกับท่าน ในการที่จะเสริมสร้างความมั่นคงและมั่งคั่ง แก่ประชาชนทั้งสองประเทศ บนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ ในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด ดั่งครอบครัวเดียวกัน เมื่อสักครู่นี้ท่านนายกรัฐมนตรีอิสมาอิลและผมก็ได้หารือข้อราชการที่เกี่ยวกับแนวทางการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกัน ให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น ท่ามกลางความท้าทายด้านภูมิรัฐศาสตร์ ด้านเศรษฐกิจ และภัยคุกคามด้านความมั่นคงรูปแบบใหม่ เรามีเป้าหมายร่วมกันในการที่จะเร่งฟื้นฟูประเทศจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า และพัฒนาประเทศให้สามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในการนี้เราเห็นพ้องกันถึงความจำเป็นที่ทั้งสองประเทศ จะต้องประสานความร่วมมือเพื่อจะฟื้นฟูความเชื่อมโยงในทุกมิติ ควบคู่ไปกับการกระตุ้นเศรษฐกิจและแสวงหาความร่วมมือในสาขาใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะในเรื่องการพัฒนาพื้นที่บริเวณชายแดนไทยและมาเลเซีย ประเด็นสำคัญที่ได้มีการหารือกันมีดังนี้นะครับ ประการแรกคือการฟื้นฟูความเชื่อมโยงในทุกมิติ ท่านนายกรัฐมนตรีอิสมาอิลและผมมีเจตนาร่วมกันที่จะสนับสนุนให้มีการเดินทางไปมาหาสู่กันระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศให้มากขึ้น เมื่อสถานการณ์เอื้ออำนวย เราก็หวังว่าอีกไม่นาน ประชาชนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วจะสามารถเดินทางไปมาระหว่างไทยกับมาเลเซียได้มากยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องกักกันโรคภายใต้การปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขของแต่ละฝ่าย ตามความเหมาะสมของสถานการณ์ ซึ่งมาเลเซียได้เรียกช่องทางดังกล่าวว่า Vaccinated Travel Lane หรือการเปิดช่องทางการเดินทางให้กับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว ขณะที่ฝ่ายไทยได้เปิดให้ผู้ที่เดินทางจากมาเลเซียที่ฉีดวัคซีนครบ เดินทางเข้าไทยทางอากาศโดยไม่ต้องกักกันโรคแล้วด้วยระบบ Test and Go และขณะนี้ไทยอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเปิดการเดินทางผ่านด่านพรมแดนทางบกเพิ่มเติม ก็หวังว่าฝ่ายมาเลเซียจะอนุญาตให้ผู้ที่เดินทางจากไทย ที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ฝ่ายมาเลเซียกำหนด สามารถเข้ามาเลเซียได้ทั้งทางอากาศและทางบกเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย โดยผมและท่านนายกรัฐมนตรีอิสมาอิล เห็นพ้องกันให้จัดตั้งคณะทำงานร่วม เพื่อเร่งหารือในรายละเอียดให้สามารถเปิดพรมแดนระหว่างกันให้เร็วที่สุด ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ภาคธุรกิจและประชาชนของทั้งสองประเทศ ที่เป็นดังครอบครัวที่ใกล้ชิดได้เดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวกเหมือนเดิม นอกจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและผมได้ย้ำถึงความมุ่งมั่น ที่จะร่วมมือการผลักดันโครงการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐาน บริเวณชายแดนไทยมาเลเซียที่ค้างค้างให้มีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรม ว่าจะเป็นการสร้างถนนเชื่อมต่อด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ กับด่านบุกิตา บูกิตกายูอิตัมและการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโกลกทั้งสองแห่ง ซึ่งจะเป็นผลประโยชน์ร่วมของทั้งสองประเทศในการส่งเสริมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างกัน ประการที่สองคือการกระตุ้นเศรษฐกิจและการแสวงหาความร่วมมือในสาขาใหม่ๆท่านนายกรัฐมนตรีอิสมาอิลและผมให้ความสำคัญกับการส่งเสริมคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งสองประเทศเป็นลำดับต้น โดยไทยและมาเลเซียจะได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อลดผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า ต่อการดำรงชีวิตของประชาชน เนื่องจากความร่วมมือดังกล่าวส่งผลให้ในช่วงที่ผ่านมา การขนส่งสินค้าผ่านจุดผ่านแดนถาวรไทยมาเลเซียทั้งเก้าแห่ง สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องโดยปริมาณการค้าชายแดนและผ่านแดนมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ทั้งนี้เราคาดว่าเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย มูลค่าการค้าระหว่างกันน่าจะปรับตัวขึ้นได้อีก ดังนั้น เราเห็นพ้องกันที่จะคงเป้าหมายมูลค่าการค้าระหว่างกันที่ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยขยายเวลาการบรรลุเป้าหมายเป็นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือเร็วกว่านั้น แล้วก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการหารือกันเพื่อจัดการประชุมคณะกรรมการร่วมทางการค้าไทยมาเลเซียครั้งที่สามในโอกาสแรก เพื่อได้หารือถึงแนวทางการขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว ขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีและผมเห็นตรงกันว่าทั้งสองประเทศ จะต้องแสวงหาแนวทางส่งเสริมความร่วมมือด้านใหม่ๆที่จะช่วยเศรษฐกิจเดินหน้าไปได้อย่างยั่งยืนเช่นความร่วมมือในด้านเศรษฐกิจดิจิทัล และการขับเคลื่อนโมเดล เศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งอาจจะใช้เป็นตัวอย่างในการส่งเสริมความร่วมมือเพื่อการพัฒนากลับกับประเทศในอาเซียนต่อไป ประการที่สามคือการพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้และความมั่นคงชายแดน ผมได้หารือกับท่านนายกเกี่ยวกับแนวทางการส่งเสริมความร่วมมือ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของไทยและภาคเหนือของมาเลเซีย พร้อมทั้งเชิญชวนให้ฝ่ายมาเลเซียได้มาร่วมลงทุนในโครงการพัฒนาเศรษฐกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งรวมไปถึงอุตสาหกรรมยางพาราและฮาลาล และในโอกาสนี้ได้ชี้แจงเกี่ยวกับสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งฝ่ายมาเลเซียยืนยันการสนับสนุนท่าทีของไทย ในการแสวงหาทางออกโดยสันติวิธี และสนับสนุนการขับเคลื่อนการพูดคุยเพื่อสันติสุขให้มีความคืบหน้าโดยมีมาเลเซียทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก พร้อมทั้งนี้ยืนยันที่จะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด ในการเสริมสร้างความมั่นคงชายแดนการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและการข้ามแดนคู่ขนานกับการร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองประเทศ ประการสุดท้ายก็คือการรื้อฟื้นกลไกหารือทวิภาคี จากการพบหารือระหว่างผมกับท่านนายกรัฐมนตรีมามาเลเซียในวันนี้ เราจะปูทางไปสู่การแลกเปลี่ยนการเยือนและการประชุมหารือในรายละเอียด ภายใต้กลไกและกรอบความร่วมมือต่างๆที่ไทยและมาเลเซียมีร่วมกัน หลังจากได้วางเว้นจากการประชุมมาระยะหนึ่งทั้งนี้ก็เพื่อจะร่วมกันผลักดันความร่วมมือทวิภาคีไทยมาเลเซีย ในด้านต่างๆให้มีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรม โดยฝ่ายไทยพร้อมจะเป็นเจ้าภาพการประชุมคณะกรรมาธิการร่วม ว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยมาเลเซียครั้งที่สิบสี่ ซึ่งจะมีกำหนดจัดขึ้นในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ และหวังว่าเราจะมีการประชุมหารือในกรอบอื่นระหว่างกันอย่างต่อเนื่องต่อไป ทั้งในด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งการหารือระดับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆของทั้งสองประเทศอย่างต่อเนื่องต่อไปอีกด้วย นอกจากนี้ผมกับท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นภูมิภาค และระหว่างประเทศที่สนใจร่วมกันโดยเฉพาะการส่งเสริมบทบาทที่สร้างสรรค์ของอาเซียนในประเด็นสถานการณ์ในเมียนมา รวมทั้งเน้นย้ำถึงการรักษาความเป็นหนึ่งเดียวกันของอาเซียนท่ามกลางบริบทระหว่างประเทศ ที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายเพื่อจะรักษาดุลยภาพทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคโดยผมและท่านรัฐมนตรียืนยันที่จะร่วมมือกันในกรอบความร่วมมือต่างๆโดยเฉพาะอาเซียนและเอเปกซึ่งผมขอขอบคุณมาเลเซีย ที่ได้สนับสนุนการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยในปีนี้ด้วย และหวังว่าจะได้ต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีอิสมาอิลอีกครั้งในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ เอเปกที่กรุงเทพมหานคร การเยือนครั้งนี้แม้จะเป็นการพบปะกันโดยตรงเป็นครั้งแรก ระหว่างผมกับท่านนายกรัฐมนตรี อิสมาอิล แต่ก็ได้หารือกันในประเด็นสำคัญอย่างรอบด้านผมขอยืนยัน ในเจตนารมณ์ของไทยที่จะทำงาน ร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลมาเลเซียในทุกระดับและทุกมิติ โดยมีประโยชน์สู่ของครอบครัวชาวไทยและมาเลเซียเป็นหมุดหมายสำคัญ พร้อมกันนี้ผมขอถือโอกาสส่งความปรารถนาดีไปยังประชาชนชาวมาเลเซียทุกคนด้วยขอบคุณครับ
Pertamanya, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Perdana Menteri Prayut Chan-o-cha kerana sudi menerima kunjungan saya dan delegasi Malaysia sempena lawatan rasmi pertama saya ke Thailand. Saya berasa amat sukacita kerana akhirnya dapat mengadakan lawatan ke Thailand dan berjumpa dengan Perdana Menteri Prayut. Saya berharap untuk dapat bekerjasama rapat dengan Perdana Menteri Prayut bagi meningkatkan lagi hubungan dua hala yang akrab ini ke tahap yang lebih tinggi. Sebagai negara jiran terdekat, adalah penting bagi Malaysia dan Thailand untuk menjalin kerjasama yang lebih aktif di pelbagai peringkat di samping meneroka bidang-bidang kerjasama baru, terutamanya dalam usaha pemulihan kesan pandemik sembilan belas. Berkaitan pembukaan semula sempadan, saya telah berbincang dengan Perdana Menteri Prayut mengenai keperluan untuk membenarkan semula aktiviti rentas sempadan di antara kedua-dua negara. Dalam hal ini, saya dan Perdana Menteri Prayut telah bersetuju agar perbincangan di peringkat agensi dapat digiatkan untuk membuka semula sempadan dalam masa terdekat melalui skim V T L ataupun Vaccinated Travel Lane bagi Malaysia atau Test and Go bagi Thailand. Sebagai permulaan, kita boleh melaksanakan V T L udara antara Kuala Lumpur dan Bangkok bagi pengembara yang telah lengkap vaksinasi. Kita juga akan mempertimbangkan untuk menambahkan destinasi yang lain di masa akan datang. Skim V T L juga akan dikembangkan, diperkembangkan untuk pembukaan sempadan darat melalui Bukit Kayu Hitam Sadao dan termasuk semua C I Q di utara Semenanjung Malaysia dan selatan Thailand, dan V T L laut di antara Langkawi satu. Ini sudah tentu akan dapat membantu untuk memulihkan semula jaringan ekonomi dan perniagaan antara kedua-dua pihak, terutamanya untuk sektor pelancongan. Kami juga telah berbincang tentang projek kesalinghubungan Malaysia-Thailand, iaitu pembinaan jajaran jalan menghubung, menghubungkan kompleks I C Q S Bukit Kayu Hitam dan C I Q Sadao.
Selain daripada itu, pembinaan Jambatan Persahabatan. Yang kedua, merentasi rantau panjang Sungai Golok dan jambatan baru untuk pangkalan kubur Tak Bai turut dibincangkan untuk disegerakan. Kami berdua bersetuju agar agensi berkaitan dapat menyegerakan pembinaan projek-projek ini bagi kelancaran pergerakan rakyat dan barang-barang di antara kedua-dua negara. Kami juga mengulangi komitmen untuk meningkatkan kerjasama Malaysia dan Thailand di bawah kerangka I M T G T, terutamanya melalui pelaksanaan projek kesalinghubungan fizikal dan kepentingan kerjasama dalam pertanian dan industri asas tani, pelancongan serta produk dan perkhidmatan halal bagi merealisasikan wawasan I M T G T dua ribu tiga puluh enam. Mengenai ke- keanggotaan Malaysia, Indonesia dan Thailand dalam International Rubber Council, kita membangkitkan cadangan penawaran getah dalam negara masing-masing dikawal agar ia dapat memberi manfaat kepada negara anggota dan manfaat yang sama buat pekebun-pekebun kecil, pekebun-pekebun kecil getah. Saya dan Perdana Menteri Prayut turut menyentuh secara ringkas isu-isu dua hala yang lain. Dalam perbincangan mengenai usaha pemulihan ekonomi, kami berdua komited untuk terus bekerjasama rapat bagi mencapai sasaran perdagangan dua hala sebanyak tiga puluh bilion U S dollar menjelang tahun dua ribu dua puluh lima. Bagi tujuan ini, kami berdua berharap supaya mesyuarat jawatankuasa perdagangan bersama Joint Trade Committee di peringkat menteri yang ketiga dapat diadakan secepat mungkin. Selain itu, kami juga bersetuju untuk meneroka peluang-peluang baru, peluang-peluang pelaburan baru di kedua-dua pihak. Pelabur Thailand boleh meneroka sektor pelaburan baru di Malaysia seperti ekonomi digital, ekonomi hijau dan ekonomi sirkular, manakala ekonomi sirkular, manakala pelabur, pelabur Malaysia boleh menceburi model ekonomi bio circular green ataupun B C G dan sektor baru lain seperti penyelidikan dan pembangunan vaksin, electric and smart vehicles, otomasi dan robotik di Thailand. Semasa perbincangan tadi, saya dan Perdana Menteri Prayut bersetuju Untuk meneruskan mekanisme dua hala yang sedia ada. Ini termasuk rundingan tahanan dan dua mesyuarat di peringkat menteri, iaitu mesyuarat Suruhanjaya Bersama bagi kerjasama dua hala dan mesyuarat Jawatankuasa Strategi Pembangunan Bersama bagi kawasan sempadan. Mengenai isu serantau, kami telah berbincang mengenai situasi di Myanmar. Kami bersetuju bahawa adalah penting bagi ASEAN untuk terus memainkan peranan positif dan konstruktif dalam mencari solusi aman dan berkekalan demi kepentingan Myanmar dan juga komuniti ASEAN. Kami berkongsi pandangan yang sama bahawa adalah penting bagi Myanmar untuk bekerjasama dalam pelaksanaan konsensus lima perkara dan keperluan untuk memelihara kredibiliti dan integriti ASEAN. Kami berharap agar demokrasi akan dapat kembali di Myanmar. Saya juga menzahirkan sokongan padu Malaysia kepada Perdana Menteri Prayut untuk kepengerusian Thailand bagi APEX dua ribu dua puluh dua. Saya berharap untuk dapat datang semula ke Thailand bagi menghadiri sidang kemuncak APEX pada akhir tahun ini. Sekali lagi, saya merasa berbesar hati kerana berpeluang bertemu Perdana Menteri Prayut pada hari ini dan dapat mengukuhkan lagi persahabatan erat Malaysia-Thailand yang telah terjalin sejak sekian lama. Terima kasih.
Thank you very much. Thank you. Okay. Thank you very much.